ไทยคัลเจอร์ทริปนี้จะพาคุณไปชมพระอุโบสถที่วัดแก้วพิจิตร จังหวัดปราจีนบุรีครับ วัดแก้วพิจิตรเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2422 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทย จีน เขมร และตะวันตก ที่มีความงดงามหาดูได้ยากยิ่ง พระอุโบสถหลังนี้นะครับ เป็นอาคารเครื่องก่อ ขนาด 5 ห้อง ลงรักประดับหน้าบัน ปูนปั้นเขียนสี มีเฉลียงรอบ เสาแบบกรี ด้านนอกหัวเสาเป็นแบบโครินเธียน ด้านล่างของหน้าบันเป็นลายกระจังลายสาหร่ายรวงผึ้ง ฝาผนังด้านนอกมีภาพปูนปั้นตัวละครในรามเกียรติ์ครับ พระอภัยวงศ์ประธานเป็นพระพุทธรูปนั่งปางประทานภัย พระพุทธรูปประทับขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ขวาหงายในปางประทานอภัย พระหัตถ์ซ้ายหงายขึ้นระหว่างที่พระชานุ ครองจีวรห่มดองเป็นริ้วแบบเหมือนจริงครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสกุลของผู้สร้าง คือชุ่มอภัยวงศ์หรือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ พระพุทธไสยาสน์พิมพิลา เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ลักษณะองค์แกะสลักจากลำต้นเนื้อไม้ตะเคียนทอง ขึ้นอยู่ณบริเวณพื้นที่สร้างโบสถ์เติบโตมาก่อนที่จะมีการสร้างวัดครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ไทยคัลเจอร์ขอแนะนำในวันนี้ครับ